เป็นไงสุดยอดจริงๆแค่เสียงครางก็ใจหายใจคว่ำโอ้โหป๊อปปี้ขอเตือนไว้เลยว่าชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับผู้หญิงภูเก็ต น้องพี่ขอเชิญตรงนี้ ดนตรีไม่ต้อง ครางสดๆครางแบบที่หนูเคยใช้ เชิญครับ ลุยลูกไม่ต้องอายใครทั้งสิ้นจัดมา เป็นไง หนูครางโอเคแล้วใส่ชื่อพี่ลงไปด้วยลูก พี่บอลค่ะ พี่บอลค่ะ ลอยจังโอ้ ไม่ธรรมดาลอยเหมือนกันเลย สุดยอดเลยอ่ะจัดมา โอ้ยเป็นไรอะพี่หนูคนตบตู้เก๊ก่อน หนู ทางชีวิตหนูจิกหัวพี่ด้วยจิกหัวพี่ด้วยโอ้ยไม่ต้องกลัว คลางด้วยแล้วจิกด้วยลุยลูก ทางก่อนทาง น้องเขารีบ ไอ้ยางไม่ธรรมดา เริ่มแบบเดี๋ยวมือจิกหัวเลย อีกทีเชิญครับผม ลุย เอางี้ เดี๋ยวคนอื่นไม่ต้องคลางขอเป็นเต้นเลย ว่าใครเต้นเซ็กซี่กว่ากัน เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูพี่หมิว เต้นตัวอย่างดนตรีมา โอเค หนู เดี๋ยวหนูเต้นคนแรกพอเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้น้องน้องเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้พี่หนูเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้พี่พอหนูเต้นเสร็จโยนให้เขา step ใคร step มันทีละคนเชิญครับดนตรีมา เดี๋ยวพี่ทำอะไรเมื่อกี้ ไม่ยอมให้กูอ่ะ บอกเลยว่ากูไม่ได้เต้นด้วย นั่นแหละเอางี้เคยเห็นคนที่ลูกเสาไหม บ๊อบบี้ครับยืนเป็นเสา น้อง รูปร้ายให้เต็มที่ ดนตรีมา เอ๊ะ อีหนูผีเข้าเลย
เหมือนก็ทำพิธีอะไรสักอย่างเลยพี่
ต้องใจคนที่ลูกหมอปลา ถึงลูกหมอปลา น้องพี่ขอเชิญบ๊อบบี้ยืนก่อนรูปร้ายแบบเซ็กซี่ดนตรีมา โอเค คนต่อไปตอนนี้ลูก เดี๋ยวพี่หาสาวให้ วิน วิน หล่อไหม หน้าตาดีไหม ไปเล่นเพลงมัน หน้าใสไหม หล่อไหม ไปเล่นไอ้ลูกมา หล่อไหม ไอ้ลูกยืน ข อดูลีลาดนตรีมา โอเค ใช้ได้ เชิญครับ
เก็บทุกอย่างไอ้เหี้ยโกงใครแล้วไม่มีใครขึ้น
คุณครับมาครับ เดี๋ยวผมหาสาวให้ คุณมีผัวแล้วนะครับเอาผัวมาด้วย
เอาแฟนมาเลย
คุณเต้นกับผมเลย
เอ้า ต้องขออนุญาตแฟนเขาก่อนไหมพี่
ฮะ
ต้องขออนุญาตแฟนเขาก่อนไหม
อะไรนะ
โอ้โหสุดยอด
พร้อมไหมฮะ เอากระเป๋ามาฝากไว้ด้วยก่อน เหมือนหมากระเป๋า พร้อมนะฮะ ใส่ให้เต็มเหนียวดนตรีมา คุณครับ
แต่งงานกับพี่เออ
ไปถามผัวคุณซิว่าผมจ้างเลิกเท่าไหร่ครับผม แม่เอวคุณนี่แหมเอ้ยเหมือนคลื่นกระทบ โอ้ ไม่ธรรมดา เก่งมากอ่ะผมให้กระเป๋าผม
ของเขา
อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับผม
เอาลืมวะเนี่ยเอาลืมเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยชงมุกให้กูด้วย
ลูกสาวเจน แม่จะให้หนูลงไปเนี่ยคือที่หนูจะไม่ได้เต้นคืนนี้หนูก็ต้องถอดหัวไปหาอะไรเช้ากินลูก
คนไม่ได้กระสือ
ลูกสาวมีความสามารถ เดี๋ยวแม่หาสาวให้นะคะลูกอายุเท่าไหร่นะครับลูก21นะฮะมีแฟนยังครับลูก ยังไม่มีนะ ลูกสอบเหรอ ไม่ตายแล้วสับเปลือที่ไหนบอกว่า
พี่ พ่อก็น่ารัก พ่อจะน่ารัก
น่ารักเหรอ
น่ารัก
ผมเต้นน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ว่าสวยในสายตาแม่ค่ะลูกเดี๋ยวหาสาวให้มายืนตรงนี้ ใคร ในวงหน้าตาดีออกมาเข้าแถวให้หมด ยืน ลูก คุณสาว อะไรนะ นี่ดอกไม่ได้เอาหมด
คนเดียวคนเดียว
มีการพูดนะแม่หนูไม่ไหว อีกคนหนึ่งนี่พี่จะบอกให้ไอ้พวกนี้ผัวกู ฟังให้ดีชื่ออะไรนะ น้องแนน แนนเดี๋ยวแนนเดินดู ตั้งแต่หัวแถวจนถึงท้ายแถวแนนชอบคนไหน อยากเต้นกับใคร จูงมือออกมาพอเต้นเสร็จปุ๊บหนูจะได้จูบปากของผู้ชายที่หนูเลือก ชอบคนไหนเดินดูลูกเดินดูแนนเดินดู เดินดู
แนน
หน้าแบบไม่เอามวยเลยยังไม่อยากเล่นด้วยเลย
เลือกเลยลูก เช็คของเลยฮะ
เลือกกูแน่นอนเลยมา
คนไหนโดนใจเราที่สุด
ไม่มองหน้า
ดูดีๆนะฮะแนน ดึงมือออกมาแล้วจูงมือออกมาคนไหน
คนกลาง
เลือกเลยครับ
ไอ้แม่งกูเดาไม่ผิดเลยเนี่ย
เลือกน้องบรรพต
โอ้โห
หนู เต้นรูปไรให้เต็มที่เสร็จปุ๊บจูบปากพี่วิน และหนูจะร้องว่า
ชอบก็ไม่บอก
บอกได้คำเดียวสองคนคืนนี้พอหนูดูเสร็จปุ๊บจะมีเสียง ดนตรีมา นี่ไง เมื่อกี้บอกไม่เอาไง ฮะ นี่เหรอ โอ้ย เป็นผู้หญิงนะตัวสูงตัวไม่ใช่ป่ะแม่สายออกเท่าหมดนะ อีกชั่วโมง เดี๋ยวคืนนี้มึงนอนไปโหลเลยนะ จับแม่งดองเลยเดี๋ยวก่อน
นอนในโรง
ต่อไป ของขวัญถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของลูกสาวลูกเดี๋ยว ไอ้วิน
จบไปเลย
หอมแก้มขวา หอมแก้มซ้าย หอมแก้มขวา แล้วจูบปาก ตามองตา ตามองตา พร้อมนะบ๊อบบี้จ๋าขอเพลงหวานหวานซึ้งๆแบบงานแต่งงาน
โรแมนติกโรแมนติก
ถูกต้อง music โอ้ โอ้ยไอเด็กเหี้ย แม่ลูกสาวคุณภาพเลยห่อผ้าให้บางอาจารย์ เนี่ย ลูกไปแกล้งหนูลูกแม่เคลียร์ให้ ไม่ต้องเล่นเลย ลูกกำลังมีความสุข อย่าเปรี้ยวมานี่
เอาเสียใจ
เป่าเพลงหวานๆให้พี่เขาเชิญ
แต่ดีเลย
ตามองตา
นายเปียกสมิธพบ
ดู TikTok เอาดีๆเปียกสมิธ เปียกสมิธอันนี้ไม่สุด เอาดีๆ
องแล้ว
ขอเพลงหวานๆเชิญครับตามองตาครับพี่วิน คนใช้เขาเครียดไปเลย ขอบคุณครับผม ภูเก็ต